สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยจะมารีวิววิธีเปลี่ยนนามสกุลนะคะที่ เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ก็คือว่า จริงๆนะมันจะมีกฎอยู่แบบ สองแบบเนาะจะต่างกันถ้าเพื่อนๆ แต่งงานจดทะเบียนที่ไทยหรือว่าเพื่อนๆแต่งงานจดทะเบียนที่ออส กฎมันจะต่างกัน พลอยไม่ได้อ่านดีนะพลอยไม่ชัวร์ เกี่ยวกับแต่งงานที่ไทย อันนี้เพื่อนๆต้องลองไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนะคะ แต่พลอยรู้สึกว่า ถ้าพลอยจำไม่ผิดนะคะพลอยดูแบบแบบนะ เหมือนถ้าจดทะเบียนแต่งงานที่ไทยอ่ะเพื่อนๆก็แปลไปทะเบียนสมรสนะคะ จาก ที่ไทยเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วก็เหมือนจะต้องแบบ ยื่นเรื่องขอเปลี่ยนนามสกุลที่นี่ คิดว่าอย่างนี้นะ แต่ไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์ยังไงลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะคะ แต่ว่าสำหรับเคสที่ แต่งงานและจดทะเบียนที่ออสเตรเลียนะคะ ง่ายมากค่ะ หลังจากเพื่อนๆ แต่งงานจัดงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ celebrant เขาก็จะส่งอีเมลมาบอกว่าเขาส่งข้อมูลให้รัฐบาลแล้วนะ เพื่อนๆก็จ่ายตังค์หกสิบหก ดอลลาร์ค่ะ หลังจากนั้นก็รอของพลอยอ่ะใช้เวลาประมาณ สิบ วันเนาะพลอยแต่งงานวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา พลอยได้รับทะเบียนสมรสวันที่ สิบเอ็ด มิถุนา ก็คือประมาณ สิบ วัน เออ เขาจะส่งทะเบียนสมรสอะก็แค่กระดาษแผ่นเดียวอะ <laughs> ใส่ในซองจดหมายแล้วก็ส่งมาที่ <laughs> บ้านเรานะคะ หลังจากเพื่อนๆได้ใบทะเบียนสมรสปุ๊บ เพื่อนๆก็คือ ต้องไปติดต่อแยกกันหมดเลย เช่นอยากเปลี่ยนใบขับขี่ เพื่อนๆก็คือ เอาใบขับขี่ ตัวจริงของเพื่อนๆนะคะ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันไป แล้วก็สองก็คือใบทะเบียนสมรสไป สามก็คือฟอร์มค่ะ ฟอร์มในการเปลี่ยนนามสกุล เพื่อนๆสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ VicRoads ได้เนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดฟอร์มนั้นมา แล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็เซ็นก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆขี้เกียจ เพื่อนๆ ก็ walk in ไปที่ VicRoads ได้เลยค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบฟอร์มอยู่ เพื่อนๆก็ไปกรอกฟอร์มนะตรงที่ VicRoads ก็ได้ แล้วก็อืม นั่นแหละ แล้วก็กดบัตรคิวแล้วก็รอแค่นั้นเลย ใช้เวลาไม่นานค่ะ walk in ได้ ก็มีอย่างที่บอกว่าแบบฟอร์มนั้นดาวน์โหลดจากเว็บก็ได้หรือไปกรอกที่ VicRoads ก็ได้นะคะ ใบขับขี่ตัวจริง แล้วก็ทะเบียนสมรสแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ต้องใช้พาสปอร์ต ไม่ต้องใช้บัตรอะไรอื่นๆเลย ก็ไปได้เลย ก็ยื่นเอกสารทุกอย่างให้เจ้าหน้าที่ แล้วเขาก็จะ ให้เราถ่ายรูปใหม่ ถ่ายรูปใหม่แล้วก็เซ็นชื่อแค่นั้นก็คือเสร็จเลย แล้วก็รอใบขับขี่ส่งมาที่บ้านอีกทีเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆยัง มีใบขับขี่ตัวจริงอยู่นะคะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมค่ะ เปลี่ยนฟรี แต่พอเห็นว่าถ้าเพื่อนๆแบบทำใบขับขี่หายอ่ะ อันนี้มีเสียค่าธรรมเนียมนะ แต่พลอยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เออ โอเค เสร็จแล้วส่วนธนาคารนะคะ ก็แล้วแต่ธนาคารอีกที พลอยมีอยู่สองธนาคารเนาะ Commonwealth Bank ก็เดิน walk in ไปเลยค่ะ ถือแค่ใบทะเบียนสมรส ไปแค่นั้นเลย เออ แต่พลอยหยิบเผื่อไปด้วยพลอยหยิบบัตร เอ ที เอ็ม ติดไปด้วยกับใบทะเบียนสมรส แค่นั้นเลยค่ะ ก็เดิน walk in ไปบอกว่าจะเปลี่ยนนามสกุลเพราะว่าฉันแต่งงาน จะใช้นามสกุลสามี ก็ยื่นใบทะเบียนสมรสให้เขา แค่นั้นเลยค่ะ เขาก็จะจัดการทุกอย่างให้หมด ก็เปลี่ยนให้หมด แล้วก็เขาก็จะสั่งบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ให้เราด้วย ก็รอเหมือนเดิม ก็รอแต่ว่าในระหว่างนี้ใบเก่าเราก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ อืม จนกว่าใบใหม่จะมา อ่า ส่วนธนาคาร แบงก์ออส แบงก์ออสเตรเลีย อันนี้ก็ walk in ได้เลย ก็ใช้ทะเบียนสมรส แล้วก็ทางแบงก์เขาจะมีฟอร์มให้ เขาจะปริ้นฟอร์มให้เรากรอกไอ้การขอเปลี่ยนนามสกุลเนี่ย อืม แค่นั้นเลย ก็คือถือแค่ถือใบทะเบียนสมรสไปแค่นั้นจบเลยค่ะ ก็เปลี่ยนให้ แล้วก็พลอย พอก็หยิบบัตร เอ ที เอ็ม ติดไปด้วย เออ ให้เขาเปลี่ยนให้ เขาก็เหมือนเดิม เขาก็จะสั่งบัตร เอ ที เอ็ม ไอ้เปลี่ยนในบัญชีก็คือเปลี่ยนให้วันนั้นเลย แต่ว่าบัตร เอ ที เอ็ม ก็ต้องรอส่งมาที่บ้าน เออเขาบอกว่าใบเก่าอ่ะก็คือใช้ไปก่อนได้ แล้วก็พอใบใหม่มาก็สามารถยกเลิกใบเก่าได้ แต่พลอยแบบไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วพลอยก็เลยบอกเขายกเลิกให้เลยของแบงก์ออสเตรเลียปกติพลอยใช้ Commonwealth แบงก์นั้นจะใช้แบบโอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละง่ายๆ ก็คือ ใดๆก็คือใบทะเบียนสมรสค่ะ พอได้มาปุ๊บก็คือเดินไปทุกที่เลย แล้วก็เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนได้เลยโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องแจ้งเปลี่ยนนามสกุล เพื่อนๆมีสิทธิ์ใช้นามสกุลสามีได้เลยนับตั้งแต่ วันที่เพื่อนๆแต่งงานนะคะ แต่ว่าเอาจริงมันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการทะเบียนสมรส ก็รอของพลอยเราประมาณสิบวัน นั่นแหละ หลังจากวันที่เพื่อนๆได้ทะเบียนสมรสปุ๊บเพื่อนๆสามารถเดินไปเปลี่ยนได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องแจ้งรัฐบาลในการขอเปลี่ยนชื่อ อืม เปลี่ยนนามสกุล เออ อันนี้กรณีที่แต่งงานในออสเตรเลียจดทะเบียนในออสเตรเลียนะคะ อืม แล้วก็มี อ่าพลอยใช้ประกัน ตอนนี้วีซ่าเป็นนักเรียนอยู่เนาะ ประกันที่ซื้อมาใช้ของ Medibank พลอยอีเมลไปถาม เขาบอกว่า เปลี่ยนไม่ได้ มันจะอิงกับพาสปอร์ตเรา ซึ่งพาสปอร์ตที่ไทยพลอยไม่ได้เปลี่ยน เอกสารที่ไทยทุกอย่างพลอยไม่ได้เปลี่ยน พลอยจะเปลี่ยนแค่เอกสารที่ออส เอกสารที่ไทยทุกอย่างคือชื่อเดิม เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนพาสปอร์ตได้เนี่ย เราจะต้องบินกลับไปที่ไทยค่ะ แล้วก็ไปที่อำเภอ แล้วก็ไปทำเรื่องเปลี่ยนนามสกุลก่อน แล้วก็ถึงไปทำบัตรประชาชนใหม่ได้ แล้วก็ถึงจะไปทำพาสปอร์ตใหม่ได้ อืม ยุ่งยากมาก <laughs> ก็เลยเออทิ้งไว้นั่นแหละ เออไม่เปลี่ยนก็ได้ เพราะฉะนั้นประกันของ Medibank เปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องอิงกับ เอ่อ พาสปอร์ต อืม แล้วก็ Medicare Medicare โทรอย่างเดียวค่ะ รอ รอนานเนี่ยเกือบเกือบครึ่งชั่วโมง มันจะมีเบอร์เข้าไปในเว็บ บอกว่าจะเปลี่ยนนามสกุล มันก็จะมีเบอร์ให้โทร ก็โทรแล้วก็รอไปค่ะ รอไปประมาณสักยี่สิบนาทีได้ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ เออ ก็บอกเขาไปจะเปลี่ยนนามสกุลก็ให้สะกดนู่นสะกดนี่ยืนยันนู่นยืนยันนี่นั่น แล้วก็รอบัตรส่งมาอีกที เออ แค่นั้นแหละเสร็จ Medicare ก็คือโทรอย่างเดียว เราก็เตรียมใบทะเบียนสมรสมา เขาจะถามว่าเลขอะไร นามสกุลอะไร อะไรนะ ใบทะเบียนสมรสที่มันจะแบบสองฝั่งใช่ไหม อันแรกอะชื่อแรกเป็นชื่อสามีหรือชื่อเรา อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะถามเลขก็บอกเขาไป แล้วก็บอกบัตร Medicare เก่าเราไปนะคะ อืม นั่นแหละ เสร็จแล้ว แล้วก็ เอ่อ เอ่อ Superannuation Superannuation เนี่ย ของพลอยใช้ของบริษัท Horse Horse Plus พลอยไม่รู้ว่าบริษัทแต่ละที่มันก็จะนโยบายต่างกันไปนะคะ เพื่อนๆต้องเข้าไปที่เว็บแล้วก็ศึกษาดู อย่างของพลอยใช้ Horse Plus ของ Horse Plus เนี่ย ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงในการจะเปลี่ยนนามสกุลของเงินซูเปอร์นะคะ ก็คือเพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดฟอร์มในเว็บมา มันจะมีฟอร์ม ไอขอเปลี่ยนชื่อมีประมาณสามหรือสี่หน้านี่แหละ แต่พลอยยังไม่ได้กรอก ก็คือดาวน์โหลดฟอร์มนั้นมาปุ๊บ แล้วก็เขียนไป แล้วก็เพื่อนๆต้องรอใบขับขี่ก่อนค่ะ รอใบขับขี่ physical card อะมาก่อน เพราะว่าเราจะต้องถ่ายเอกสารใบขับขี่นะคะ แล้วก็เอาไปให้ เขาเรียกอะไร เจ พี เหรอ เซ็นอะก็คือพวกเภสัชอะเภสัชหมอพยาบาลหรืออะไรก็ช่างที่มันที่เขาบอกไว้ในเว็บค่ะ ที่ให้เซ็นได้ แต่ง่ายๆสุดเลยก็คือเภสัช เภสัช เออ ง่ายสุด ก็คือเราต้องถ่ายเอกสารสีนะคะ หน้าหลัง อยู่ในแผ่นเดียวกัน แล้วก็ไปให้เภสัชกรเซ็นเนาะ แล้วก็อยู่ในฟอร์มนั้นก่อนพลอยไม่แน่ใจเอกสารตัวอื่นอะพลอยยังไม่ได้อ่านดีเหมือนกับว่ามันจะมี list มาให้อะเพื่อนๆ มันจะมีบอกว่ามันจะมีโหมด A กับโหมด B เงี้ย ให้เลือกมาโหมดละหนึ่งอัน อีกอันพลอยคิดว่าน่าจะเป็น Medicare น่าจะจริงๆมันมีหลาย choice ให้เลือกไงคะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มีทุกอย่างที่มันบอก แต่ที่แน่พอรู้ว่ามีใบขับขี่อันนึงแล้ว พอคิดว่าอีกอันน่าจะเป็น Medicare เออ ก็คือมันบอกว่าหรือจะใช้พาสปอร์ตก็ได้ แต่พาสปอร์ตเราไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลไง เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ เราก็เลยใช้ใบขับขี่ของออนเนาะ แล้วก็พอคิดว่าอีกอันเป็น Medicare แต่พอไม่ชัวร์นะคะ ถ้าไงลองเข้าไปดูทีมันจะมีฟอร์มบอกรายละเอียดไว้อยู่ ก็เหมือนกันก็คือถ่ายเอกสารหน้าหลัง แล้วก็ไปให้เภสัชเซ็นเนาะ แล้วก็ฟอร์มนั้น ใช่ไหมคะ แล้วก็ ทะเบียนสมรสค่ะ ถ่ายเอกสารสีนะคะ ถ่ายเอกสารสีแล้วก็ไปให้ เจ พี เซ็นเหมือนกัน แล้วก็เอาทั้งหมด ใส่ซองจดหมาย แล้วก็ส่งไปที่บริษัทค่ะ มันมีที่อยู่ให้อยู่ รู้สึกจะอยู่ที่ซิดนีย์ นิวเซาท์เวลส์ เออ น่าจะซิดนีย์แหละ เออ มันจะมีที่อยู่ให้อยู่ว่า Hostpass อะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ อันนี้แอบยุ่งยากนิดนึง คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ เพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้ใบขับขี่ ใบขับขี่ก็ไม่รู้ว่ากี่อาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์นู่นมั้ง หรือเป็นเดือน ไม่รู้ครั้งที่แล้วกี่อาทิตย์อะ ครั้งที่แล้วสองอาทิตย์ป่ะ เราไม่ได้ ก็เลยโทรไปตาม เขาก็เลยออกให้ใหม่ รออีกสองอาทิตย์ก็รอประมาณเดือนนึงมั้ง เออ ก็เลยได้ นั่นแหละ ต้องรอเอกสารมาก่อน แล้วก็ส่งไป ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือที่นี่เปลี่ยนได้เลย แต่ว่า นโยบายการเปลี่ยนของแต่ละที่ก็แล้วแต่ บางที่ก็คือง่ายๆก็เดินไปเลย เออ อย่าง พ่อยเคยเห็นนะ หลายคนเขาบอกว่า ตอนที่เขาทำอ่ะ เขาทำออนไลน์ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ พลอยว่ากฎมันอาจจะเปลี่ยนไหม เขาน่าจะทำมานานเลย เพราะว่าพลอยเข้าไปในเว็บไซต์นะ อย่างของใบขับขี่อ่ะ VicRoads ทำออนไลน์ไม่ได้นะคะ เขาบอกเลยว่า จะต้อง ไปหาเจ้าหน้าที่ in person เออ เออ นั่นแหละ พลอยก็เลย อ๋อ กฎมันอาจจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะแบบ ต้อง walk in ไปอ่ะ จะมีแค่ Medicare ที่คอได้ ส่วน eHostPass ก็อย่างที่บอกว่าต้องส่งเอกสารไป ประมาณนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ